วัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวนะฮะตัวนี้นะครับผมชาเขียวนะฮะเป็นชาเขียวคั่วครับโฮจิชานะครับผมได้มาใหม่เมื่อตะกี้นะฮะ โดยวัสดุอุปกรณ์โดยรวมก็จะมี นมสดนะครับ นมข้นหวานครับน้ำเชื่อมครับ ตอนนี้เราจะทำการผสมนะครับ เราผสมกันที่สูตรมาตรฐานก่อนนะครับผมของทางร้านนะครับ ตัวนี้จะ30ตัวนี้จะเป็น1ออนนะครับน้ำเชื่อม1ออนนะครับ ตัวนี้อีก20มิลลิลิตรนะครับรวมกันจะเป็น50มิลลิลิตรนะครับผม ตัว1ออนจะเป็น30มิลลิลิตรครับผม แล้วก็ใส่นมไปอีก1ออนนะครับนมข้นจืดนะครับ ข้นจืดจากนั้นตามด้วยนมสดนะครับใส่นมสดให้เป็น5ออนให้ถึง5ออนนะครับประมาณ150มิลลิลิตรนะครับ หลังจากนั้นคนให้เข้ากันครับ แล้วพักไว้นะใส่แก้วไว้ก่อน ตอนนี้พักใส่แก้วไว้นะครับผมแล้วเราก็จะมาทำการชงชานะ ใส่น้ำ2ออนครับผม จะเป็นการชงแบบใช้น้ำเย็นนะครับ ตอนนี้เราจะใช้ผงชาประมาณ1ช้อนโต๊ะนะฮะ1ช้อนโต๊ะ จะประมาณนี้เดี๋ยวนะกล้องหล่น นี่ ใส่เข้าไป ตรงนี้เป็นชาเขียวคั่วนะครับมันจะมีออกสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อย คนยากนิดนึง ความจริง มันจะคนยากนิดนึงนะฮะ อันนี้เราใช้เป็นแบบสูตรผสมน้ำเย็น เพื่อให้ง่ายและสะดวก และรวดเร็วฮะ จะคนยากนิดหนึ่งแต่รสชาติก็ไม่ต่างกันมากครับ แต่ชงน้ำเย็นกลิ่นมันจะหอมกว่าถ้าเราชงน้ำร้อนนะครับ มันเป็นเคล็ดลับอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ชงชาเขียวเท่าจากประสบการณ์ที่ชิมมา แต่ตัวนี้มันจะชงยากหน่อย ไม่เหมือนชาเขียวถ้าชาเขียวมันจะอันนี้เลย มันแป๊บเดียวมันก็จะเข้าเครื่องเลยฮะ นี่ ตอนนี้ จะไม่มี ตะกอนนะฮะชงให้ละเอียดเสร็จแล้ว เราก็ทำการใส่น้ำแข็งครับ เมื่อเราใส่น้ำแข็งเต็มแก้วแล้วครับ การเทที่สวยงามคือเราต้องเท ไล่ตรงขอบแก้วไปเรื่อยๆ เราไล่ไปขอบแก้วก็จะ สวยงาม เนี่ยครับผม พอชาก็จะไหลมันก็จะค่อยๆซึมลงไปด้านล่างนะฮะ นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาครับ พร้อมเสิร์ฟครับผมในราคา50 บาทนะครับผมแวะมาชิมแวะมาชมกันได้นะครับที่ร้านกาแฟไทยแองเกิลนะครับผมซอยโรงแรมเชียงรุ้งครับจังหวัดเชียงรายอำเภอพานครับผม วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องเลยนะครับผมที่ช่อง The One Ten ครับคลิปเดียวจบนะครับขอบคุณครับ เช่นแล้วจ้า คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลัง ทำการชิมนะครับตัวโฮจิชานะครับโฮจิชากินทีนะมันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวกลับกล้อง เราจะต้องค่อยๆกิน ทีละชั้น เราจะชงเป็นเบสปกตินะฮะเราจะเน้นหวาน เพื่อเน้นหวานนิดหน่อยนะครับผม เวลากินเราต้องทานแบบนี้ครับ ดูทีละชั้นดูตรงชั้นชาไปก่อนนะครับ อยู่ข้างล่าง อุ้ย กระชอกฮะกระชอก ถ้ามันเป็นแบบนี้เราก็ต้องคนแบบนี้ คนไปนี่คือการคนนะ จะเป็น มันจะออกหอมๆหน่อยแต่ ไม่รู้มันแล้วแต่คนชอบนะครับผมว่า ลูกค้าจะชอบแบบไหนนะแต่ถ้าอันนี้ ของผมจะเน้นรสชาติหวานๆพอดีพอดี ไม่หวานมากแต่สามารถสั่งรสหวานได้นะครับ ละครับผม วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องด้วยนะครับผมที่ช่อง The One Ten ครับคลิปเดียวจบนะครับขอบคุณครับ เสร็จแล้วจ้ะ